สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาตีมังกรเลเวลเก้าสิบเก้าให้เพื่อนๆชมกันนะครับก็มาดูกันว่ากุญแจหนึ่งดอกผมเนี่ยจะทำ damage ได้มากขนาดไหนนั่นเองครับ ทีมแรกนะครับผมจะใช้เดนโลนเป็นตัวทำ damage หลักนะครับ แน่เท่มากครับผมส่วนทีมสองครับแน่นอนว่าเป็นจูปี้นั่นเองครับอ้าวเวรกรรมทำไมมึนวะเนี่ยเฮ้ยฮึกเหิมหน่อยฮึกเหิมหน่อย อาจารย์เดะต้องแบบนี้สิโอเคไปดูกันว่ามังกรเวลเก้าสิบเก้าครับมีเลือดเท่าไหร่ครับผมมังกรเวลเก้าสิบเก้ามีเลือดถึง สองล้านห้าแสนห้าหมื่น นะครับอ่ะ อ่ะรีบเล่นดีกว่าครับเดี๋ยวเลือดมันลดนะครับผมนี่ก็เป็นทีมที่ผมใช้ทั้งสองทีมครับส่วนของที่ใช้ทั้งสองทีมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูท้ายคลิปเหมือนกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาตอนเริ่มเกมนั่นเองครับอ้าวลืมโทษทีโทษทีอ่ะเมื่อกี้เพิ่งฟาร์มมานะครับผมไป อ่ะลืมบอกไปด้วยครับก็คือ passive skill ที่เลือกใช้นะครับจะให้ดูท้ายคลิปเช่นกันนะครับผม ผมมาไปเจียวปั๊บไปก่อนนะครับเพิ่มพลังโจมตีเวทและกายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทุกตัวเนี่ยตีแรงขึ้นชัดเจนมากครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือคารอนก็ฮิวแรงขึ้นด้วยนะครับผม เดโลนครับสับคริสามแถวครับแต่ว่าไม่ติดจุดอ่อนนะเมื่อกี้ ก็คือเดโลนจะติดคริถี่มากครับเนื่องจากมีสไปซ์ในทีมครับผมใส่สไปซ์ในทีมครับเพิ่มโอกาสติดคริให้ทีม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดโลนครับใส่อัญมณีกับประดับเพิ่มโอกาสติดคริอย่างละยี่สิบด้วยนะครับทำให้ติดคริแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับเกือบนะครับผม เอสปาด้าครับเป็นตัวกันเวทของทีมนี้นะครับผม แล้วก็มี skill เดี่ยวที่รุนแรงครับผมเลยใส่ทีมแรกไปเลย เดนโลนนะครับผมก็ได้เปรียบจูพี่กับสเตอินตรงที่เวลาออกตีปกติหรือตีตอบโต้ครับ มันจะลด cooldown skill ตัวเองอย่างละเจ็ดวินาทีครับ ถือว่าดีมากเพราะว่าจะทำให้ออก skill ได้บ่อยขึ้นครับ โอเคตอบโต้แบบนี้แหละครับได้ลด cooldown นะครับผม ก็ได้แต่ภาวนาให้ช่วง turn แรกๆครับมังกรครับตอบโต้ผมบ่อยๆครับเนื่องจากมันตบเราเบาที่สุดแล้วถ้าเทียบกับ turn หลังๆนะ ถ้าไป turn หลังๆเนี่ยจะไปกับเอสปาด้าเนี่ยพระเอกเลยครับเพราะว่าสองตัวนี้ครับล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมันจะถึกกว่าชาวบ้านเขานะครับผม เพราะฉะนั้นในช่วง turn ท้ายๆนะผมจะใช้สองตัวนี้ skill ใส่มังกรไปรัวๆเลยครับ โอกาสที่จะโดนโต้กลับแล้วหน้าหงายครับน้อยลงนะครับผมเนื่องจากถึกนั่นเองครับ อ้าวเวนกามแหม่เดนโลนยืนทื่อซะงั้นน่ะ ไม่ตอบโต้นะครับแต่ว่ารอบนี้ครับติดจุดอ่อนครับเยี่ยมครับแรงมาก อ่าดูเลือดไปเจียวนิดนึงนะครับผมระวังไว้ครับไม่ใช่ตีเพลินนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับเลือดเหลือครึ่งหลอดก็ยังไหวอยู่ครับผมยังไม่ฮิวนะ อ้าวเข้า turn ที่สองเลยครับผม แหม สองแสนแปดหมื่นนะครับเมื่อกี้ เข้า turn สอง ติด cri อย่างเดียวครับจุดอ่อนไม่ติดครับเห็นไหมครับ อ่าคารอนฮิลเองนะครับเพราะว่า skill ใหม่ของมันนะครับผม เวลาเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะฮิลให้อัตโนมัตินะครับหนึ่งรอบนะครับผม เอ้าฟาดสามรอบเลยเว้ยเฮ้ยสไปร์ <laughs> ฟาดรัวๆครับ อ้าว ยังไหวอยู่ครับยังไหวอยู่ สักครู่นะคิดก่อน อ่ะผมว่าไหวครับยังไม่หิวนะ โอ้ย ดีมากครับรอบนี้ครับติดจุดอ่อนนะครับ ขอเสี่ยงไม่หิวแล้วกันครับตอนนี้ อย่าให้มันตบไปเจียวแล้วกันครับ อ่าฮิวไปครับผมอ่ารอดแล้วครับ โอเค ดีมากครับจุดอ่อนแสดงผลแล้วครับ เอาเข้า turn ที่สามแล้วครับ อย่างรวดเร็วนะเนี่ย damage ประมาณ หกแสนนะครับ ในตอนนี้ครับ มาดูกันว่าทีมแรกครับจะทำ อ่า damage ได้เกิน หนึ่งล้านหรือเปล่านะครับ turn สามเนี่ยมังกรก็จะตีแรงขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าแรงขนาดไหนนะครับ ก็ buff ไฟเจียวก็เริ่มกระพริบแล้วครับ อ่า buff ไปก่อนนะครับผม อ่าเงียบนิดนึงนะ คิดก่อนครับ ทำอะไรดี เจ็ดแสนแล้วครับผม เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นนะครับ โอ้ยฮิวก่อนครับ เดี๋ยวตายนะครับผม อ่าโอเคทันนะครับ อีกสักพักนะครับ มังกรจะตบเราแรงมากครับดูนะ เมื่อกี้ยังหลักแค่ห้าร้อยเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นหลักพันนะครับผม อ่าสไปบล็อกนะครับ นี่แหละครับพันสี่แล้วครับ เมื่อกี้มันเพิ่ม cooldown ทีครับ แรงเลยเห็นไหม อ่าผมจะเน้นให้สองตัวนี้ตีรัวๆแล้วครับ สไปกับเอสปาด้าครับ อ้าวเวนกรรม เดนโลนไม่ได้โต้นะครับผม เดนโลนไม่โต้ก็ไม่ได้ดูดเลือดนั่นเองครับ อ่าสไปตีไปครับ ผมไม่เสี่ยงเอาเดนโลนตีนะครับ เพราะว่ามีโอกาสโดนโต้อย่างที่บอกไปนะครับ โอเคโดนโต้แล้วครับ แบบนี้แหละ โอเคครับ มันถึกนั่นเองครับ ดูครับ ขนาดติดบล็อกยังพันสามครับผม อ่า เดนโลนโต้ไปนะ แล้วก็ใช้ skill ไป โอ้โห โคตรแรงนะครับผม เอ้า เวรกรรมไม่โต้ด้วยครับ จะโดนโต้ไหมเนี่ย นี่เสี่ยงมากเลยอะ โอเค ไม่โดนนะ แต่ว่าคารอนตายหรือเปล่า เกือบนะครับผม โอ้โห เสี่ยงมากครับ เฮ้ย อะไรวะ ไม่โต้อีกแล้วอะ เฮ้ย เดนโลนเป็นไรเนี่ย โอ้โห จุดสำคัญดันไม่โต้นะครับผม อันตรายมากครับ มาไม่โต้เวลานี้ครับ เกือบนะครับผม อ่า เน้นสองตัวนี้ออก skill ไปก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปครับ มีโอกาสโดนโต้ก็ไม่ตายนั่นเองครับ อ่า เดนโลนรอบนี้ต้องโต้นะ ดูดเลือดไปครับ โอเค จะลานแล้วครับผม อันนี้ไปก่อน โอเค มังกรใช้ skill ครับ โอ้ยเลือดเหลือน้อยทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ อันตรายมาก โอเค สับคริจุดอ่อนไปครับรอบนี้ เปิบ อ่ะ ฮิวไปก่อนนะครับผม ไม่งั้นไปเจียวม่องเท่งแน่ครับ โต้มาสิ โอเค ไม่โต้ครับ แต่ว่า skill หมู่แทน โอ้ยอันตรายมากครับ อ่า ขอเสี่ยงก่อนนะ skill ไว้ก่อน อ่า แล้วค่อยฮิวแล้วกัน อ่า ไม่ต้องแล้วครับ เลือดมันเด้งครับผม โอ้ย อ่ะ ฮิวก่อนแล้วกันครับ กลัว เธอเริ่มไหลนะครับผม เทิร์นห้านะครับ เฮ้ย อือหือ โต้ไป อ่ะ เพิ่มกูดาวครับ ดีมากครับ จุดอ่อนติดด้วยครับ อ่ะ สไปค์กับเอสปาด้าลุมกันต่อ โอเค ดูเล่นไป นี่ครับ โดนโต้แล้วถึกนะครับผม สองตัวนี้ครับ ทีเด็ดนะครับผม ยังไงดีวะเนี่ย อ่ะ ฮิวไปก่อนแล้วกันครับ คารอนไม่อยากให้มันตายครับ ไว้ฮิวนะครับผม สำคัญ งานเข้า งานเข้า โอ้ย ไปเจียวดาเมตี อืม อ่ะ อย่าโดนโต้แล้วเว้ย ตัวนี้ครับสำคัญ ยา โอเค รอด โอ้คารอนโดน ตายไหมเนี่ย ตายไหมเนี่ย คารอน รอดหรือเปล่า ยังรอดครับผม ฮิวไปก่อน เกือบ โอ้ย เอา buff ไปเจียวหมดครับ damage ลดลงชัดเจนมาก เอา buff ไปก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับ โอ้ยไม่ทันเลยครับผมหงายไปแล้วครับ skill heal ก็ไม่มีไงฮะ โอ้ยโดนตบครับผม ไม่เหลือครับแบบนี้ คารอนนะครับ ไปแล้วแน่นอน ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งล้านสามแสนนะครับผม เต็มที่ครับ ได้เท่านี้ครับผม อ่ะสองตัวเหมือนเดิมครับ เน้นบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ก็ อ่า passive กันมึนครับ หมดทุกตัวเลยนะ แย่แล้วครับ เอ้ามึนแล้วครับผม เห็นแล้ว skill สไปค์โดนเด้งออกนะครับผม โอ้ย อือหือ จบนะครับผม ทีมแรกครับ โอ้ย อยู่ถึงเทอมเจ็ดเลยครับผม ไหวไหมเนี่ย รอบนี้ โอ้ย ถึกครับผม อ้าวโถออก skill ไม่ทันครับ น่าเสียดายครับผม โอเค ทีมแรกครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นนะครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค มาดูทีมจูพี่กันนะฮะ จูพี่ก็ใส่เสื้อตอบโต้สองชิ้นเหมือนกันนะครับ อาโผมาก็นั่งกับใช้ skill ลีน่าไปก่อนนะครับ เพิ่มเสียหายให้ทีมนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้มังกรมันโต้บ่อยๆครับ จะดีมาก ซิกผมเนี่ยอ่อนแอที่สุดในทีมนี้นะครับผม เวลสามหกเท่านั้นนะครับ ก็ทีมนี้ครับตัวแทงของผมนะก็คือไอรีนนะครับเพราะว่าถึกมากครับเวลสี่สิบแถมอัญมณีบวกห้าทุกชิ้นนะครับแล้วก็ตายเกิดได้ครับผม ในช่วงท้ายๆครับก็จะเอาไอรีนนี่แหละออก skill ให้บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็เบลิก้าเนี่ยถ้าเป็นไม่ได้จะไม่ออก skill ใดๆทั้งสิ้นครับเนื่องจาก skill มันหมู่หมดเลยมันจะเบานะครับ อืมมังกรไม่ตอบโต้เลยฮะโอเคเพิ่งมาตอบโต้แต่ว่าช้าไปหรือเปล่า อ่ะผมฮิวดีไหมเนี่ย สักครู่คิดก่อน อ่ะยังไหวอยู่ครับสำหรับซีกนะฮะผมว่าไหวนะ ยังไม่ฮิวนะครับ โอเคตอบโต้มาแบบนี้โอเค โอ้ยซีกเกือบตายเลยครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะฮิวแล้ว เบลิก้าก็เช่นกันครับเดี๋ยวผมฮิวก่อนดีกว่าครับกลัวนะครับผมตอนนี้ใกล้ตายหลายตัวเลยครับ turn สองแล้วครับผม ตอบโต้ไป ดีมากครับ ไอรินจิ้มอ้าวไม่จิ้มดีเหมือนกันอ่ะจูฟี่ได้ใช้ skill พอดีนะครับ ไอริน buff ลีน่าหมดแล้วนะครับผมก็จะเบาหน่อยครับ เบาลงนะครับ โอเค buff ลีน่าไปก่อนนะครับผม อ่าเลือดตอนนี้ก็เยอะทุกตัวครับ ไม่มีปัญหาครับผม มีเคกหัวไอรีนหนึ่งทีก่อนใช้ skill หมู่ซะงั้นเนี่ยมังกรเนี่ย <laughs> ก็ดีครับมังอ่าไอรีนเนี่ยอึดไงฮะ แหม่รอบนี้ครับมังกรตอบโต้รัวๆเลยฮะดีมากครับ ชอบครับผม อ่าเช็คพลังชีวิตนิดนึงครับเหลือประมาณครึ่งหลอดทุกตัวครับยังไหวอยู่นะฮะตอนนี้อยู่ turn ที่สอง เข้า turn สามแล้วครับ damage ผ่านไปแล้วสองล้านนะครับผม อ้าว มังกรเริ่มนิ่งไว้ฮะ เอ้าเวรกรรมจูพี่ไม่อ่าไม่ตอบโต้เลยครับเมื่อกี้ เธอเริ่มไหลครับรู้สึกได้ครับ อ่าไอรีนจิ้มไปครับตอบโต้มาก็ไม่สะเทือนครับ อึดแล้วก็ตายเกิดได้ครับผม อ้าว skill หมดนะครับผม skill นั่งหมด แล้วก็ลีน่าก็หมดเหมือนกันนะครับ เริ่มแรงแล้วครับเก้าร้อยกว่าครับผมอ่ะแป๊บนึงครับเช็คก่อนเลื่อนนะครับผม turn ที่สี่แล้วเว้ยฮะ น่าจะไหวอยู่ครับขอนั่งแล้วกัน เฮ้ยลืมเห็นลีน่าครับลีน่าเลือดน้อยเวรกรรมตายไหมเนี่ย อุ้ยเกือบ โอ้ยเกือบนะครับผมยังโชคดีครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเบลิก้าเกือบ หวาดเสียวมากครับผม เมื่อกี้ผมพลาดจริงครับไม่เห็นลีน่าครับผม แห ตบอุ้ย พูดแรงครับ ตายแน่นอนครับแบบนี้ ถ้าลีน่าไม่ ตีปกตินะ เลือดจะไม่เด้งนั่นเองครับ เอ้า โอ้โห ไปเลย โอ้โห จบเลยครับ turn ไหลไวจริงๆครับ turn ห้านะครับ เพิ่งเห็นนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าพอใจแล้วครับ ทำได้สองล้านกว่านะครับผม อ่ะ สู้ถึงที่สุดก่อนนะครับผม รอบนี้ครับ จูปี้ตายเร็วไปนิดนึงครับ ก็อัญมณีบวกแค่เจมแดงอย่างเดียวครับ จูปี้ครับ ถ้าบวกครบก็อาจจะยังไม่ตายก็ได้ครับเมื่อกี้ครับ ดอกเมื่อกี้แรงมากครับ ทีเดียวหลับนะครับผม โอ้ย เบลิก้าครับ เบลิก้า อืม ซิกโดนครับ <laughs> ไหวไหมเนี่ย ดอกเดียวไม่ตายครับสำหรับรอบนี้นะครับผม แจหนึ่งดอกได้สองล้านสามแสนกว่าแน่นอนครับ เอาอีกแสนคงไม่ไหวครับ โอ้ยติดมืออีกโถย เสียดายครับ อดออก skill ครับผม โอเคจบนะครับผม โอเคครับ ก็ตีมังกรรอบนี้ครับ เวลเก้าสิบเก้านะ ก็ทำ damage ได้สองล้านสามแสนหกพันหนึ่งร้อยนะครับผม ก็ถือว่าพอใจครับ เพราะว่าตัวที่ผมมีก็ อ่า มาดูกันว่ามีของอะไรบ้างครับ อ่ะ รับของไปก่อน โอ้ย คนแรกครับ สุดยอดมากเลยครับ ตีได้สองล้านห้าแสนห้าหมื่น พอดีเลยครับ ดอกเดียวนะครับผม สุดยอดครับ อ่ะ มาดูทีมกัน ทีมที่ผมใช้ครับ ตอนนี้เลยครับ อ่ะ ดูของกันนะครับผม พูดผิด ดูของกันนะครับ นี่ครับผม เดนโลนครับ เริ่มจากเดนโลนก่อนแล้วกันครับ พระเอกนะครับผม ใส่ speed สองชิ้นกับเสื้อตอบโต้สองชิ้นนะครับ ประดับนะครับผม บวกอากาศติด critical ยี่สิบ แล้วก็อัญมณีตามนี้ครับ อ่ะ เพิ่ม cri ด้วยนะครับ เอสปาด้าครับ ก็ยัง awake มั่วๆอยู่นะ บวกไม่ครบด้วยครับ speed สองชิ้น แล้วก็เสื้อเลือดเลือดนะครับ ประดับบวกเลือด หมายถึงโจมตีดูดเลือดนะ แล้วก็อัญมณีตามนี้เลยครับ โอเค คารอนนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจุดอ่อนนิดนึงครับ เพราะว่าใส่ gem ไม่ครบ แบบว่าไม่เต็ม ไม่เต็มเหนียวนะ speed สองชิ้นกับเลือดกับบล็อกนะครับผม ประดับจุดอ่อนแล้วก็อัญมณีครับ ตามนี้เลยครับ เห็นไหม ห้าดาว แล้วก็สี่ดาว แล้วก็หกดาวนะครับผม <laughs> ยังไม่พร้อมนั่นเองครับ โอเค สไปครับ speed สองชิ้นนะครับผม แล้วก็เลือด แล้วก็เลือดนะครับ ไว้ลง arena นั่นเองครับ ประดับเสียหาย ยี่สิบ แล้วก็ตามนี้เลยครับ อ่าโจมตีดูดเลือด จุดอ่อน แล้วก็เสียหาย cri นะครับผม ไปเจียวนะครับผม speed สองชิ้นนะฮะ แล้วก็เลือดเลือดนะครับผม ประดับป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัญมณี ห้า ดาวทุกชิ้นนะครับ มาดูทีมสองกันครับ ทีมสองรู้สึกว่าจบเร็วพิกลนะครับ ทีมสองก็จูปี้นะครับผม อ่ะ จูปี้ครับ awake หนึ่งชิ้นครับผม แล้วก็อันนี้ speed สองชิ้น เสี้ยตอบโต้สองชิ้น แล้วก็ประดับค่าเสียหาย critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าดาวนะครับ อันนี้ แล้วก็อัญมณีครับ บวกห้า หนึ่งชิ้นนั่นเองครับผม โอเค อ่า รีน่าครับผม speed สองชิ้นเช่นกัน แล้วก็เลือดกับเลือดนะครับ ประดับดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัญมณีตามนี้เลยครับ หกดาวไม่บวกนะครับผม เบลิก้าครับ เบลิก้าครับ awake หนึ่งชิ้นครับ ไม่ได้บวกครับ อันนี้ก็คือ awake แบบว่าใช้ชิ้นส่วนปลุกพลัง สิบ ชิ้น ก็เลยทำนะครับ มันคุ้มไง มันความสามารถเทียบเท่า Seven Knights เลยครับ อุปกรณ์ Seven Knights นะ เลือดกับบล็อกนะครับผม แล้วก็ critical กับเร็วนะครับผม ประดับครับ เพิ่มโอกาสตอบโต้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่มั่วมากครับ แล้วก็อัญมณีครับ มี ห้า ดาวด้วยครับ อันนี้ครับ ดูดเลือด เพิ่ม cri แล้วก็จุดอ่อนครับ มั่วมากเหมือนกัน <laughs> ไอรีนครับผม speed สองชิ้น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เสี้ยเลือดกับบล็อกนะ อัญมณี อันนี้ครับ อัญมณีอยู่นี่ครับ บวกห้าทุกชิ้นนะครับผม แล้วก็ประดับ อันนี้ครับ สี่ดาว ไว้ลง arena นั่นเองครับ ซีครับผม เวลสามสิบหกนะ ซีเวลสามสิบหกครับ ก็ awake ไปหนึ่งชิ้นครับ มั่วๆครับ awake ในตัวนี่แหละก็เลยกากเงี้ย <laughs> โจมตีสามร้อยยี่สิบจุดอ่อนสามสิบนะ แล้วก็นี่ครับผม เลือดกับเลือดนะ ประดับติด cri สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัญมณีตามนี้เลยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ มาดู passive skill กันบ้างครับ ก่อนจะจากกันครับผม passive skill ที่ผมใช้ครับ passive skill อ่ะ นี่ครับผม หน้าแรกครับ เลือก ยี่สิบ อันล่างนะครับผม ส่วนหน้าสองครับ เลือกอันล่างก็คือเวลเจ็ดสิบนะ ส่วนหน้าสุดท้ายครับ เลือกอันล่างก็คือ แปดสิบห้า อย่างเดียวเท่านั้น นอกนั้นอันบนหมดนะครับผม โอเค leader ครับ อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นสายโจมตีครับ เวลสี่สิบ นะครับผม จะทำให้เราตีแรงขึ้นอีก โอเค งั้นคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ถือว่าผลงานที่ออกมาก็ถือว่าพอใจมากครับ เนื่องจากทำคะแนนได้ สองล้านสามแสน กว่าครับ เหลือประมาณ สองแสน กว่าก็จะปิดชีพมังกรได้จากกุญแจเพียงดอกเดียวนั่นเองครับ โอเค งั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สำหรับเซเว่นไนท์เจอกันแน่นอนครับ โอเค สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย